สวัสดีครับยังอยู่กับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรดเอเช่นเคยนะครับวันนี้พามา รีวิวนะครับรถกระบะสี่ประตูนะครับเป็น ตัว Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี Auto ขับสอง นะครับ นะปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด ก็คือโฉมหน้าหล่อนี่แหละนะครับโฉมหน้าล็อกโค ตัว G นะครับและเป็นตัว สองจุดแปด เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปเลยในเรื่องของออปชั่นเขาจัดมาเต็มอยู่แล้วนะครับด้านหน้าเนี่ย นะครับรอนะครับด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับเส้นสายที่เป็นโครเมียมแล้วก็ โทนสีรถนะครับ นะเน้นเป็นสีดำนะครับดำแบบ piano black เข้ามาในเรื่องของกระจังหน้าเนี่ยนะครับ นะทั้งดำด้านดำ piano black หรือว่าดำเงา แล้วก็ตัว โคมโครเมียม นะ เน้นให้มันมีมิติขึ้นนะครับ นะ ด้วยการออกแบบดีไซน์นี่ก็ รีโวรุ่นนี้นะครับหรือว่าโฉมเนี่ย ก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ ดูดีแล้วยิ่งเป็นตัวท็อปเนี่ยไฟหน้า นะครับไฟตัดหมอกพวกนี้เป็น แอล อี ดี หมดนะครับและตัวนี้ก็อย่างเนี้ยไฟ daytime เนี่ยนะครับก็เป็น แอล อี ดี นะครับแนวเส้น นะ แนวเส้น แอล อี ดี ที่อยู่บน เหนือขอบโคมไฟมันก็ทำให้รถเนี่ยดูดุขึ้นนะครับเวลาขับเนี่ย นะครับวิสัยทัศน์ของรถคันอื่นก็สวนมาก็ มองเห็นเราได้ง่ายนะครับเพราะมันเป็นไฟ daylight นะครับรวมไปถึงแบบว่าไฟหรี่ด้วยนะครับในตัว นะ อ่ะ ด้านหน้าแบบนี้นะครับคันนี้ปี หนึ่งเจ็ดจุดสิบแปด นะครับสภาพเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยๆ นะดอกยางเนี่ย ก็เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นของ Goodyear ด้วยนะครับเป็นของยาง Goodyear นะทั้งสี่เส้นก็ใช้ได้ยาวๆนะครับใช้ได้ยาวๆนะ คุ้มค่ากันไป ไม่นะครับคันนี้นะใช้งานมาแล้วนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น โล หนึ่งแสนสามหมื่น ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับแล้วก็ราคาเปิดอยู่เพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะราคา ค่อนข้าง น่าสนใจนะครับเป็นรถตัวท็อปนะเป็นตัวแรงด้วยเป็นตัวแรงสุดแหละของ โตโยต้านะครับเพราะว่าเครื่องขนาดใหญ่ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเขาทำเครื่อง สามพัน ตอนนี้ก็ทำเป็น สองพันแปดร้อย แล้วนะครับก็เป็น line up สูงสุดแล้วของเครื่อง ของรถกระบะ ของโตโยต้านะครับ ในบ้านเรานะ สัญลักษณ์ Hilux สองจุดแปด ก็บ่งบอกถึงว่าความเป็นตัว สองจุดแปด นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มือเปิดเป็นโครมนะครับแล้วก็ มีแบบ Smart Entry นะครับมีปุ่ม Smart Entry นะ บันไดข้างดีไซน์เป็นสีดำนะครับดีไซน์เป็นสีดำ นะชิ้นเดียวเลยแล้วก็ดูเข้ารูปสวย นะฟิล์มติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะครับนะสภาพสวยกระจกทุกบานนะพอเป็นรถมือสองเราต้องดูนะครับเกรดนะครับเกรดอย่างรถที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับจะเป็นรถเกรด A นะครับรถเกรด A รถมือเดียวรถ ไม่เคยชนหนักรถไม่จมน้ำนะครับเครื่องเดิมสีเดิมนะ แล้วก็เนี่ยกระจกทุกบานเนี่ยเป็นโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับ สภาพสวยนะครับก็คือสภาพของรถเนี่ยแรกเข้าก็สวยนะครับพอ มาเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ นะ ก็ต้องทำให้สวยขึ้น ออปชั่นนะครับด้านหลัง มีกล้องนะครับมีกล้องถอยขนาดถอยนะครับ bump guide lane นะครับกะระยะให้แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้วยมีทั้งเสียงมีทั้งภาพนะครับนะตัวนี้กันชนขนาดใหญ่นะครับ นะเป็นโครเมียมสลับกับ สีดำที่เป็นกันลื่นมาให้นะครับอันนี้ก็คงทนแข็งแรงนะ บึกบึนนะครับบ่งบอกถึงความแข็งแรง นะ แม็กไลเนอร์นะครับนะตัวนี้ก็เป็นของโตโยต้าติดรถมาก็สภาพก็ยังดูดีดูสวยงามนะครับตามภาษาอายุงานการใช้งานมีร่องรอยการใช้งานบ้าง นะนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ยังดูดีดูสภาพดูสวยงามอยู่ นะครับช่วงล่างดีนะครับคันนี้นะครับเครื่องดีช่วงล่างดีอัตราเร่งดีนะครับเพราะว่าในตัวของรถเข้ามาใหม่เนี่ยผมคนหนึงก็จะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการ test แล้วก็ทดสอบอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมก็ดูมาแล้วนะครับแล้วก็มีการ test มีการ ตรวจสอบได้หลายอย่างถือว่าคันนี้ทำได้ดีทำได้ผ่านเลยนะครับก็ ผ่านในเรื่องของ ความสวยความงามนะนอกจากว่าทางจัดซื้อนะครับจัดหาเขาจะตรวจสอบแล้วนะครับ นะในส่วนของผมเองผมเป็นเซลล์เนี่ยผมก็ต้องมาตรวจสอบทีหนึ่งนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเหมาะไหมกับลูกค้านะครับเหมาะกับ การใช้งานประเภทไหนบ้างนะครับก็แล้วก็สภาพโดยรวมต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็มาดูให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รถเนี่ยมีตำหนิตรงไหนบ้างก็มาดูทีหนึ่งนะครับ ก็มีการตรวจสอบหลายขั้นตอนนะครับในส่วนของทางร้านเข้าจัดจัดเข้ามาเองนี่เขาก็ตรวจสอบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติของตัวรถเองแล้วก็ ความเรียบร้อยของตัวรถนะครับก่อนที่นำเข้ามานะครับอ่าตัวนี้เป็น สองจุดแปด นะ สองจุดแปด เนี่ยมันจะมี แอร์แบ็ก นะ แอร์แบ็ก เนี่ยด้าน เสา A เสา C นะครับเสา A เสา C นะแล้วก็ด้านหน้ารวมๆไปแล้วเจ็ดใบ เจ็ดใบ เจ็ดลูกนะครับนะการทำงานของ แอร์แบ็ก เนี่ย มันไม่ได้แตกพร้อมกันหมดนะครับนะชนตรงไหนก็คือแตกตรงนั้นมันเป็นการ safety นะครับ safety ของ ผู้โดยสารนะครับผู้ใช้รถนี่แหละนะครับนะถ้ามันชนตรง เสา C มันก็จะแตกตรงเสา C แหละนะครับนะหรือว่าตรงม่านข้างเนี่ยนะครับ ก็คือไม่ได้แตกหมดเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องของ อ่า การ มีนะครับในเรื่องของพวกนี้มันก็ทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะครับเหตุสุดวิสัยบางทีนะครับมีไว้มันก็ดีนะครับป้องกันในเรื่องของเหตุสุดวิสัยต่างๆนะแอร์หลังมีนะครับช่องแอร์หลังนะสี่ประตูตัวท็อปนะ ของ Toyota เนี่ยมันจะจัดมาเต็มแล้วนะครับนะมีแอร์หลังให้นะเบาะหุ้มหนังนะครับนะ ก็ยกได้นะครับอิสระแบบ สี่สิบ หกสิบ นะครับข้างล่างก็จะเป็นไว้ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ นะรองรับระบบ ไอโซฟิก นะนะครับสองเบาะเลยนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้สะอาดสะอาดนะครับดู ในเรื่องของหลังคาเนี่ยนะครับ ไม่มีร่องรอยเจิมไม่มีร่องรอยจานอักขระใดทั้งสิ้นเลยนะครับเบาะหุ้มหนังนะอันนี้ก็เป็น option ของเขาแล้วนะครับเป็น option ที่เขาได้มานะกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าสี่บานรวมไปถึง เป็นออโต้ด้วยทั้งสี่บานนะครับเห็นไหมเป็นออโต้ด้วยนะครับเป็นออโต้สี่บานมีล็อกกระจก central lock แล้วก็ตัวปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับมือเปิดด้านในเป็นโครมนะครับมือเปิดด้านในเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้พลาสติกขึ้นรูปนะครับนะทำเป็นเส้นลวดลายคล้ายๆหนังคือเพิ่มความหรูหรานะครับแต่ในส่วนของ soft หนังอยู่ตรงนี้นะครับช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำต่างๆมีครบทุกบานประตูนะครับมีครบทุกบานประตูนะครับสติ๊กเกอร์ label ต่างๆในจุดที่ควรจะมีมีอยู่ครบคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซอกนอกด้านนอกหรือว่าซอกด้านในนะครับต่างๆดูให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ไม่มีประวัติในเรื่องของการชนไม่มีเรื่องของการขันกันไขน็อตนะ นะครับเป็นรถเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมือเดียวจริงๆตัวนี้นะครับเป็นรถบริษัทนะครับเป็นรถของบริษัทหน่วยงานนะครับตัวนี้ใช้งาน เบาใช้งานปกติแล้วก็ที่สำคัญนะครับเข้าเช็คระยะเข้าเช็ค ศูนย์นะครับตามระยะที่กำหนดเป๊ะๆนะครับอันนี้หายห่วงได้ในเรื่องของการบริการในเรื่องการดูแลการ maintenance นะ พวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ระดับนะครับสี่ทิศทางก็คือขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Cruise Control มีมาให้นะครับตั้งความเร็วแล้วก็ เอเวอเรสในเรื่องของการดูข้อมูลต่างๆได้แล้วก็ control ในเรื่องของหน้าจอ นะครับ อ่าเขาเรียก หน้าจอ ดี วี ดี แล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอกลางนะครับหน้าจอกลางที่ ในเรื่องของมัลติมีเดียนะครับอันนี้ก็ control ได้นะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับนะตัวนี้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ นะเป็นออโต้ นะเปิดปิดออโต้แล้วก็ที่ปรับน้ำฝนเนี่ยปรับได้สามระดับนะครับปรับได้สามระดับตามความเร็วความแรงของ อ่าสายฝนนะครับ นะเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ sequential นะครับเป็นแบบ sequential แล้วก็จอดแปะได้ นะครับเป็น เกียร์อัตโนมัติที่สามารถที่จะเล่นโหมด บวกลบได้นะครับนะบวกลบได้เลยเพราะว่าตัวนี้ไม่มี paddle shift นะครับไม่มี paddle shift ก็สามารถที่จะเล่นที่คันเกียร์เลยไม่ว่าจะ เนี่ยเป็นโหมด S ตบขึ้นตบลงได้นะครับบวกลบ เพิ่มลดเกียร์ได้ตามการใช้งานของคนขับนะครับแล้วก็ในเรื่องของโหมดความประหยัดมี Eco Mode นะครับโหมดในเรื่องของอัตราเร่งก็เป็น Power Mode หรือว่า Sport Mode นี่แหละนะครับ Air Auto นะนะครับ Air Auto นะครับมี Idling Stop Start ให้นะครับแล้วก็มีพวก ยู เอส บี นะครับ Easy Outlet นะครับแล้วก็ในเรื่องของ อ่าป้องกันการลื่นไถลของรถเพราะว่ารถเนี่ยนะครับทุกวันนี้นะครับต้องเลือกรถเนี่ยต้องดูนะครับเพราะว่าในเรื่องของ Safety หรือว่าตัวช่วยนะครับต่างๆเนี่ยสำคัญนะครับถนนบ้านเราเนี่ยก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับดังนั้น รถของเรานะครับต้องต้องพร้อมนะต้องพร้อมนะครับนะ ต้องพร้อมก่อนนะครับอย่างคันนี้เนี่ยมีในเรื่องของโหมดป้องกันการลื่นไถลของตัวรถหรือว่า ที ซี เอส เนี่ยนะครับมันก็ช่วยหลายอย่างนะครับช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะครับป้องกัน การลื่นไถลของตัวรถแล้วก็ป้องกันการออกตัวแบบล้อฟรีให้นะครับ หรือว่าตัดกำลังรถของเราเนี่ยเวลาเราเร่งกระทันหันนี่แหละประมาณนี้นะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีของตัวรถนะ แอร์เนี่ยเย็นมากนะครับผมขึ้นมา นั่ง นะครับโตโยต้าหลายๆคันนะผมก็มีความรู้สึกว่าประทับใจเพราะว่าเวลาเราเปิดแอร์ปุ๊บเข้าไปเนี่ย นะครับแอร์มันเย็นไวนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปรออะไรมากนะครับบางทีเราอากาศบ้านเรามันร้อนนะอากาศบ้านเรามันร้อนเนี่ย นะครับเดินมานะครับไปตลาดจอดรถไว้ตากแดดนะมันก็ร้อนอยู่แล้วนะครับ นะขึ้นรถมาเราเปิดปุ๊บเนี่ยแอร์มันเย็นมันเย็นแบบฉ่ำเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกดีนะครับแล้วก็ ในเรื่องของอารมณ์ในการขับขี่ด้วยนะครับรถที่ มันมีอัตราเร่งที่ดี นะครับมันมีอัตราเร่งที่ดีมันก็ ตอบสนองในเรื่องของการขับของของเราด้วยนะครับเดินทางไกลอย่างเงี้ยมันก็ ช่วยให้เราไม่เหนื่อยนะครับวิสัยทัศน์ของตัวรถยิ่งเป็นตัวสูงอย่างคันนี้นะครับมันก็ช่วยในเรื่องของการเดินทางเราเนี่ย ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายขึ้นเราก็ สนุกกับการขับรถนะในเรื่องของโหมดในเรื่องของ entertain นะครับตัวนี้มันก็เชื่อมต่อได้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นพวก การเล่นบลูทูธบลูทูธผ่านเล่น โทรศัพท์ผ่านมือถือเปิดเพลงผ่านเนี่ยในเรื่องของการเสียบ ยู เอส บี เชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะมันมี Navigator ด้วยนะครับอันนี้ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายเราอยากไปไหนมาไหนเราก็ search หาได้เลยแล้วมันก็ใช้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับมันใช้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะตัวนี้นะครับมันก็ ดีนะครับ นะแล้วก็ สำคัญอีกอย่างหนึ่งอันนี้มันเชื่อมต่อ T-Connect ได้นะครับมันเชื่อมต่อคนกับโทรศัพท์หรือว่ากับศูนย์ ความช่วยเหลือของเรานะครับ นะอันนี้เราต้องไปศึกษาดูนะครับบางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้นะนะครับก็อยู่ที่ความสมัครใจของการใช้งาน นะครับก็ เขาให้มาก็ดีนะครับมีลำโพงนะครับในเรื่องของเนี้ยมีเสียงแหลมให้ด้วยนะครับลำโพง ก็ พูดง่ายๆว่า สี่จุด หก ตำแหน่งเนาะ สี่จุดหก ตำแหน่งหรือว่า เนี่ยเขาบอกนะครับ ในเรื่องของเสียงก็ดีนะนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากนะครับการใช้งานในรถประจำวันก็อาจจะประมาณนี้เพียงพอแล้วนะครับจากส่วนมากเขาจะเล่นแผ่นนะ เขาจะไม่ค่อยเล่นแผ่นกันแล้วเขาจะเล่นในเรื่องของอ่า เชื่อมต่อโทรศัพท์ฟังเพลงผ่านบลูทูธผ่าน YouTube ประมาณนี้มากกว่านะครับอันนี้นะ นะครับ ในเรื่องของระบบเบรกนะตัวนี้ก็ได้มาเรื่องของ เอ บี เอส ด้วยนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ บี เอ ที ซี เอส นะครับ วี เอส เอ วี เอส อี วี เอส ซี นะครับไม่ใช่ บี เอ จริงๆมันชื่อเดียวกันแหละ Toyota Honda อะไรพวกนี้ระบบพวกนี้มันระบบเดียวกันแต่มันชื่อคนละชื่อ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะไม่นะครับ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับระยะทางรวมนะใช้มาประมาณนี้นะครับแต่รถนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์เช็คระยะนะครับนะหายห่วงได้ในเรื่องของการ maintenance เขาเปลี่ยนตาม ระยะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรถเดิมๆนะคันนี้สวยๆนะที่วางแก้วน้ำนะเนี่ย นะครับที่วางแก้วน้ำนะ อ่ามัน pop up ดีกว่าอ่าเนี่ยเห็นไหม นะครับสามารถวางน้ำได้นะครับวางแก้วนะมันก็จะมีแอร์เป่าให้เย็นรักษาความเย็นหรือว่า ให้มันทำให้มันเย็นได้นะครับเดินทางไกลแล้วก็ยังมีเรื่องของ cool box เห็นไหมตัวนี้ก็เป็นช่องแอร์นะนะครับช่องแอร์ด้านในนะ นะครับช่องแอร์ด้านในเนี่ย นะมันช่วยในเรื่องของการรักษาอุณหภูมิได้นะครับ นะตัวนี้ก็เป็นช่องเก็บนะ book คู่มือคู่มือ service อยู่ครบนะตัวนี้นะครับเอกสารครบนะ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับสภาพแบบนี้สวยๆนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนี่นะครับนะตรงนี้ยังมีในช่องเสียบนะครับเป็นไฟนะครับเป็นไฟเขาเรียกอะไรไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับนะ ไฟฟ้าบ้านเรานี่แหละนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเสียบบ้านเสียบไฟฟ้าบ้านเราได้นะครับแต่มันต้องไม่เกินร้อยวัตต์นะนะครับไม่ใช่ว่าเอาแบบพันวัตต์มาเสียบให้มันมันมันติดนะครับอันนี้ต้องดูด้วยว่ามันกี่วัตต์อันนี้มันกำหนดแค่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ก็ให้มาก็ดี นะครับในเรื่องของพื้นที่ผมไม่รีวิวนะนะครับมันกว้างอยู่แล้วนะครับ นะมันกว้างอยู่แล้วมันเหลือด้วยนะครับมันเหลือด้วยการใช้งานนี่แหละมันเหลือเลยพื้นที่ไม่ต้องห่วงนะครับ นะ แต่ที่สำคัญที่โตโยต้าได้มาก็คืออารมณ์ในการขับรถดีกว่านะครับอารมณ์ในการขับรถเนี่ยมันตอบสนอง นะครับสำหรับคนที่ชอบขับรถนะครับมันตอบสนองดีไม่ว่าจะเป็นแอร์เย็นบ้างแหละอุปกรณ์ต่างๆอำนวยความสะดวกต่างๆมันครบครันนะครับมันใช้อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ นะมันไม่ได้ด้อยไปเลยแต่ว่าเหมาะสมกับราคาที่เขาเปิดตัวมาก็ล้านขึ้นนะครับแต่วันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่คุณได้แบบนี้ไปเลยนะคุณได้แบบนี้ไปเลยได้ตัวท็อปนะ นะครับอ่ะ เปิดแป๊บเดียวหนาวและแอร์เย็นมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับพาไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า นะ เนี่ย เออ มันเป็น push start แล้วล่ะแล้วก็ มันเป็นแบบ keyless กุญแจจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะ เนี่ยมันจะเหมือนกันแหละครับ Camry Fortuner นี่ไหม นะ มันจะคล้ายๆรูปแบบคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน นะ นี่ นะครับ ดูห้องเครื่องดูฝากระโปรงนะครับเนี่ยสิ่งที่ควรจะดู นะครับเลเวลตรงนี้ก็มีสองตำแหน่งครบนะครับแล้วก็เลเวลตรงนี้ เนี่ยก็มีสองตำแหน่งนะ ฝากระโปรงหน้าของ Toyota นี่หนักนะครับหนัก Toyota Vigo Toyota Revo Toyota Fortuner โอ้โหฝากระโปรงนี่หนักมาก นะก็หนักจริงนะครับหนักกว่ารุ่นอื่นด้วยซ้ำนะผม เท่าที่ผมจับมาหลายๆรุ่นผมก็ว่า Toyota ทำมาหนัก นะครับอาจจะในหลายอย่างที่ เป็นเหตุผลที่เขาทำหนักนะครับ เครื่อง สองพันแปด นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับ นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าน่าจะได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับในเรื่องของอัตราเร่งดีในเรื่องของความประหยัดมีนะครับไม่ว่าจะสองพันแปดเนี่ยเดินทางไกลประหยัดนะครับเดินทางไกลประหยัดนะ เดินทางไกลประหยัดมากนะครับ นะผมเคยขับมา ตั้งเอเวอเรสต์ดูนะครับประหยัดกว่าสอง สองจุดสี่ด้วยซ้ำนะครับบางจังหวะนะครับรถไม่ติดเนี่ยวิ่งยาวๆเนี่ยนะครับคือมันขับแล้วรู้สึกดีมากนะครับรู้สึกดีมากแล้วก็ด้วยน้ำหนักของตัวรถเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่า สองจุดสี่ ด้วยซ้ำนะดังนั้นมันจึงขี่ขับขี่ด้วยความเร็วเนี่ยมันขับขี่สนุกนะครับมันนิ่งกว่านะมันนิ่งกว่าด้วยนะครับขับสนุกกว่าด้วย นะดังนั้นถ้าใครที่อาจจะ ใช้รถว่าเฮ้ยอยากเดินทางไกลบ้างแล้วก็อยากขับทางไกลแบบไม่เหนื่อยเนี่ยผมแนะนำนะผมแนะนำตัว สองจุดแปด นี่จบเลยนะครับตัว สองจุดแปด จบนะช่วงลงช่วงล่างตัว สองจุดแปด นี้รู้สึกว่ามันจะนิ่งกว่า สองจุดสี่ นะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่จะขับแบบไหนก็อยู่ที่ท่านเลือกจริงๆเรามี สองจุดสี่ ด้วยเรามี สองจุดแปด ด้วยแหละนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับนะใครสนใจนะล็อตนี้ผมมีอยู่ประมาณ สามสี่ คันแล้วเข้ามาใหม่นะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้ว่าต้องการ ดูคันไหนเพิ่มเติมบ้างนะครับเดี๋ยวผมทำรีวิวดูนะครับโทรมาสอบถามกันนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้านะครับวันนี้ผมก็ขอจบรีวิวไว้เท่านี้นะครับนะขอจบรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมช่องทางการติดต่อกันนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้านะครับแอดมือแอดไลน์มาได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ